สวัสดีค่ะทุกคน หนูชื่อแก๊ปนะคะ หนูเป็นคริสเตียน หนูมีเรื่องราวดีๆจะมาเล่าให้กับทุกคนฟัง เป็นเรื่องที่จะเปลี่ยนชีวิตของคุณไปตลอดกาล เป็นเรื่องที่จะทำให้ทุกคนนั้นได้รับการเริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง เรื่องนี้ที่หนูกำลังจะเล่าให้ทุกคนฟังเป็นของขวัญให้กับทุกคนสำหรับคนที่เชื่อและรับเอา หนูอยากให้พวกคุณตั้งใจฟังให้จบ เป็นเรื่องที่คุณต้องฟังก่อนตายจริงๆ หนูอยากเท้าความไปก่อนเมื่อ สามสี่ ปีที่แล้ว ชีวิตหนูนั้นเต็มไปด้วยความมืดบอด ไร้ค่า สูญเปล่า และรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า ชีวิตของหนูดำเนินด้วยสีเทา และในที่สุดมันก็กลายเป็นสีดำ ในที่สุดหนูก็จมดิ่งลงไปในความลึกของความบาป หนูเคยเป็นเด็กคนหนึ่งที่ติดยา และก็ขายยา เที่ยวกลางคืนทุกวัน และไม่เคยคิดว่าตัวเองจะพัก และเปลี่ยนผู้ชายไปเรื่อยๆ ไม่เคยซ้ำหน้า หนูคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกับความรักที่แท้จริง หนูคิดว่าวันหนึ่งเราจะได้พบกับคนคนนั้นที่ดูแลเราได้ ที่รักเราทนุถนอมเรา หนูคิดว่าวันหนึ่งจะได้เจอกับความสุขที่แท้จริง และในช่วงนั้นหนูก็แสวงหาเงิน แสวงหางานที่มั่นคง แสวงหาสิ่งต่างๆรอบตัว ที่เราคิดว่ามันเป็นความสุข แต่เมื่อเรามองและเราพิจารณาสิ่งเหล่านั้นแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงาน ไม่ว่าจะเป็นเงิน ไม่ว่าจะเป็นทรัพย์สินเงินทอง ไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับ สุดท้ายต่างล้วนแล้วไม่สามารถเอาไปได้เมื่อเราตายไป สุดท้ายแล้วมันเป็นสิ่งที่ย่อยสลายได้ เป็นสิ่งที่ไม่ยั่งยืน เป็นสิ่งที่ไม่ได้อยู่กับเรานิรันดร์ จนวันหนึ่งหนูถามตัวเองว่า ความสุขอะไรคือความสุขที่แท้จริง มีความรักที่แท้จริงอย่างไม่มีเงื่อนไขไหม และหนูตั้งคำถามนี้กับตัวเองทุกวัน จนวันหนึ่ง มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้ามาบอกหนูเกี่ยวกับเรื่องราวของพระเยซู หนูก็ไม่คิดว่าหนูจะรับและหนูจะเชื่อ และหนูก็คาดหวังว่าชีวิตของเรามันไม่มีใครอยู่แล้วที่ให้ฟรีๆ มันไม่มีหรอกของฟรี ของฟรีมันไม่มีในโลก แต่เมื่อหนูลองเปิดใจและหนูลองเข้ามา โดยที่หนูก็คาดหวังกับเขาว่าหนูต้องได้อะไรบางอย่าง กลับไป สิ่งนั้นคือความรัก ทุกคนรู้จักความรักไหมคะว่าหน้าตาแบบไหน ทุกคนรู้จักความรักไหมว่ามันเป็นแบบไหน หนูรู้จักความรัก ความรักนั้นคือการที่พระเยซูคริสต์เมื่อ สองพัน ปีที่แล้วพระองค์ตายบนไม้กางเขน เพื่อไถ่บาปให้กับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศ แต่มีชีวิตนิรันดร์ พระองค์ฟื้นขึ้นมาในวันที่สาม พระองค์เป็นพระเจ้าแท้ พระองค์เป็นพระเจ้าเดียว พระองค์เป็นผู้ที่ลงมาจากสวรรค์และบอกทางที่จะไปสวรรค์อย่างแท้จริง มีศาสดามากมาย ดัดตน เปลี่ยนแปลงตัวเอง ทิ้ง วางทุกอย่าง เพื่อที่จะไปสวรรค์แต่พวกเขาไม่สามารถไปได้ เพราะเขาไม่รู้จักทางไปสวรรค์เพราะเขาไม่ได้ลงมาจากสวรรค์พวกเขาไม่ได้เป็นเจ้าของสวรรค์ แต่พระเยซูคริสต์ผู้เป็นเจ้าของสวรรค์ได้ถ่อมตัวลงและมาเกิดบนโลกใบนี้ เพื่อที่จะบอกทางไปสวรรค์ให้กับเราอย่างแท้จริง ทางไปสวรรค์นั้นง่ายมากค่ะพี่น้อง ทางไปสวรรค์นั้นคือ คุณปฏิเสธตัวเอง แบกกางเขนและติดตามพระเยซู การแบกกางเขนและติดตามพระเยซูหมายความว่าคุณตายกับตัวเองตายกับบาปของตัวเองไม่ได้แปลว่าคุณจะทำบาปอะไรก็ได้ซ้ำแล้วซ้ำอีกแต่คุณพร้อมที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างแท้จริงไม้กางเขนนี้มีไว้สำหรับทุกคนที่อยากจะเริ่มใหม่ทุกคนที่ได้ยินเสียงแก๊ปอยู่หนูอยากบอกว่าหากคุณอยากเริ่มใหม่หากคุณอยากมีชีวิตใหม่ หากคุณอยากมีชีวิตที่ สูงขึ้นทางเดียวและไม่ต่ำลงเลยหนูอยากบอกคุณว่าพระเยซูเป็นคำตอบให้กับคุณพระองค์ไม่ได้เป็นทางเลือกแต่พระองค์เป็นทางเดียวพระองค์ไม่ใช่ทางแห่งความตายแต่พระองค์เป็นทางแห่งชีวิตพระองค์ตายและพระองค์ฟื้น และพระองค์เป็นผู้เดียวที่ตายและฟื้นพระองค์เป็นผู้เดียวที่เกิดมาบนโลกใบนี้และไม่เคยทำบาปเลย หนูหนุนใจให้ทุกคนต้อนรับพระเยซูเข้ามาในชีวิต แต่ก่อนอื่นหนูขอถามทุกคนก่อนว่าคุณเคยทำบาปไหม หากคุณเคยทำบาปหนูมีอีกคำถามหนึ่ง บาปของคุณได้รับการอภัยหรือยัง หากบาปของคุณไม่เคยได้รับการอภัยแล้วคุณรู้ว่าทั้งชีวิตคุณเคยทำบาปเหมือนที่แก๊ปทำบาปคุณอาจจะไม่ได้ขายยาเสพยาหรือเที่ยวกลางคืนแบบที่แก๊ปทำแต่อย่างน้อยคุณเคยโกหกอย่างน้อยคุณเคยตบยุงคุณอาจจะเคยคิดริษยาหรือนินทาใครหรือสาปแช่งใครโดยที่คุณไม่รู้ตัวและแน่นอนบาปมันเป็นส่วนบาปบุญเป็นส่วนบุญแล้วใครกันล่ะที่จะมาลบล้างบาปของเราได้ ผู้นั้นคือผู้ที่จดบาปบุญของมนุษย์ทุกคนบนโลกผู้นั้นเป็นผู้ที่เป็นเจ้าของสวรรค์ วันนี้เจ้าของสวรรค์อยู่ที่นี่แล้ว หนูอยากให้ทุกคนที่เคยทำบาปต้อนรับพระเยซูคริสต์ด้วยกันในเวลานี้ ให้ทุกคนพูดตามแก๊ปนะคะ